อ้าวสวัสดีครับ สมบัตินุชฟอร์ไลฟ์มากันอีกแล้ว เจอกันอีกวันนี้วันที่ 2นะครับ 2 เมษายน พ.ศ. 2550 2565 นะครับ วันนี้เราจะมาบำรุงด้วยนุชฟอร์ไลฟ์นะครับ เรามาดูระยะของต้นที่เราจะต้องบำรุงนะครับ ก็คือ ช่วงระยะต้องการ แตก คันรากแตกแขนงนะครับ ด้วยนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งกับตัวเคล่า เราเนี่ยเรา จะไปฉีดบำรุงกันนะครับ มาเลยครับ อันนี้นะครับ เอาผสมไปแล้วนะครับ ผสม5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ 5 ซีซีเท่านั้นอย่างละ5 ซีซีสูตรหนึ่งก็ช่วยเร่งรากแตกแขนงแต่ ไอตัวเคียร่าเนี่ยต้องป้องกันเชื้อรากับแบคทีเรีย อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันเลย ครับ นี่ เราเอาสดๆร้อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ เราไม่มีพิธีรีตองไม่ต้องตัดต่อ นี่ฮะ ถั่วของเรา อันเนี้ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เราฉีดไปเลย เนี่ยบางๆ มันกะเพรา ไปลุยกัน นี่ชมพู่เลย ก็สวนเราที่เราทำนี่แหละครับ ฉีดแบบนี้นะครับบางๆ ถ้าเกิดใครมียากันแมลงก็ผสมไปนะครับ เนี่ยบางๆเช้าๆนะครับปากใบเปิด ส่วนมากถ้าเกิดเราฉีดเช้าอ่ะเราจะดีกว่า เพราะว่าปากใบเปิดตอนเช้าๆเนี่ยพืชต้องการอาหาร นะครับ ฉีดให้ออกซิเจนนะครับ ฉีดโรยๆแบบนี้ครับ เพราะว่าต้องการให้กับนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย มันไปทำปฏิกิริยากับใบนะครับ คุณสมบัติดีของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับ ก็ ไม่ต้องเอาไปต้องผสมผสานจับใบนะมันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้ว นี่ครับ ใครที่เป็นมือใหม่หรือว่า ไม่เข้าใจวิธีการฉีดก็ฉีด ดูได้เลยนะครับอันนี้นุชฟอร์ไลฟ์ สูตรหนึ่งกับเคียร่า บำรุงสวน นี่ฮะ ที่เอาถังมาวางไว้ตรงนี้ก็คือ เราต้องการเผื่อต้นไหนนะฮะเราที่ ดูว่ามัน มาเหี่ยวเฉาแล้วครับ เราก็เอามาตั้งไว้เผื่อจะ เราก็จะลดทีละต้นไปเลย ก็ได้ไม่พลาดนะครับ ดูตามกันไปเลยนะครับบำรุงตามกันไปเลยครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ นะผมจะบำรุงไปแบบนี้ ดูแลไปแบบนี้นะครับ จนกว่าจะมีผลผลิต ให้พวกท่านชมนะครับ แต่นี่มีแล้วนะครับ เนี่ยต้นเล็กก็ออกลูกแล้ว <laughs> เนี่ย อันนี้จะเป็น ส้มโอนะครับ นี่นะครับกิ่งและต้นนะครับอันนี้เป็น แก้วขมิ้น ที่เหลืองๆที่เขาใส่กับยำครับ นี่มะพร้าว เนี่ยฮะเราฉีด เนี่ยยอดอ่อนฮะนุชฟลายสูตรหนึ่งคุณสมบัติของนุชฟลายสูตรหนึ่งเวลาฉีดแล้วยอดจะแตกอย่างนี้ ครับยอดอ่อนมันจะแตกผมก็ฉีด <coughs> ถ้าพืชผลอย่างนี้ก็สักอาทิตย์ละครั้ง นะครับอาทิตย์ละครั้ง ถ้าใครสงสัย หรือต้องการคำแนะนำนะครับ ชาวสวน รุ่นใหม่ ต้องการที่จะดูแลสวน นะครับก็ติดต่อผมได้นะครับ ให้คำแนะนำฟรีนะครับ นะฟรีไม่ต้องห่วง ผมไม่คิดค่าใช้จ่าย ครับเราต้องการให้ คนที่ สนใจรักเกษตรนะครับ และท่านจะหลง นะครับ หลงใน บรรยากาศแล้วก็ กลิ่นไอของความสำเร็จ นะครับ เพราะว่าทำเกษตรแล้วมีความสุขจริงๆเนี่ยถ้า ให้พวกเราตามดูเลยครับว่ามันต้นยังเล็กๆอยู่เนี่ยผมจะถ่ายทำจนกว่ามันจะเกิดผลผลิตนะครับ ระยะเวลาฉีด บางทีบางท่านไม่รู้ว่านุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเอาไปใช้แล้ว มันดียังไงและฉีดตอนไหน เนี่ย ตอนอย่างเงี้ยนะครับฉีด สูตรหนึ่งกับตัวนุชแปดก่อน ครับ สูตรหนึ่งกับนุชแปด นุชแปดก็คือตัวป้องกันเชื้อรากับแบคทีเรีย นะครับ นี่เราก็บำรุงไปเรื่อยๆครับ อันนี้มะขามเทศยักษ์ อันนี้ออกผลผลิตแล้วนะครับอายุไม่เกิน8 เดือน9 เดือนก็ได้กินแล้ว ต้นเพกาเตี้ย ก็ นี่ฮะ ฉีดก็ทานได้เลยนะครับ เนี่ย ครับ ผมจะกินให้ดูอร่อยหวาน อร่อยครับ อันนี้เป็น มะขามเทศยักษ์ ฉีดด้วยกินด้วยครับ ไม่เป็นอันตราย บอกแล้วนุชฟลาสุดยอดอยู่แล้ว ต้นเล็กๆเนี่ยเราต้องบำรุง ครับใส่ใจ อันนี้ครับ ลืมบอกไปนะครับ ช่วงแรกๆนะครับให้ห่มด้วยฟาง แล้วก็ขี้วัว เพื่อ ป้องกันความชื้นแล้วมีใบไม้ใบอะไรก็ได้นะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะครับทุกคน ใครไม่เก่ง เกินเรียนหรอกครับ ให้ทุกคนค่อยๆ ศึกษาให้ดูไป นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็ ดูแลบำรุงแบบนี้นะครับ ก็ฉีดอย่างเงี้ยง่ายๆครับไม่ต้อง คิดอะไรมากนะครับสำหรับนุชฟอร์ไลฟ์ ช่วงระยะแบบเนี้ย ควรฉีดนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่ง เนี่ยช่วงต้องการต้น ต้องการรากต้องการแขนงแบบนี้เนี่ยฉีดไปเลยครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นผล มันไม่เห็นผลทันตานะครับ มันก็ค่อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะสะสมอาหาร เร่งรากเจริญเติบโตขอดูนะฮะว่า มันจะโตไวขนาดไหนนะ มันช่วยให้โตไวเท่านั้นเอง คุณต้องการ อย่างวัยรุ่นใจร้อนน่ะ นะครับพืช บำรุงนะเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตนะครับ ปัจจัยหลายๆอย่างก็คือมันต้องมีน้ำมันต้องมีปุ๋ย นะครับ มีดินที่ดีแล้วการดูแลใส่ใจนั่นสำคัญ นะครับ ไม่ใช่ว่า บำรุงแล้ว เดินหนีหายไป ปล่อยนะครับ มันจะได้ผลผลิตยังไงถ้าเกิดเราใส่ใจ ต้นไม้ก็ เขาจะให้ผลตอบแทนให้เรา แค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าติดตาม ขอบคุณครับสมบัตินุชฟอร์ไลฟ์ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ